Hi everyone, welcome to English Classroom again with me, Kru Will. Today I would like to present the interesting day about love. Do you want to know it? I know that you really want to answer me. So I will give you 3 seconds to think about it. Ready? 1, 2, 3. That's right. It's Valentine's Day. สวัสดีครับนักเรียนทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ภาษาอังกฤษอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในวันนี้คุณครูก็ได้เตรียมบทความสั้นๆนะครับ เกี่ยวกับวัน Valentine Day นะครับ ซึ่งอยู่ในหนังสือ Express English 6 ของนักเรียนนะครับ อยู่หน้าที่ 12 นั่นเองครับ เดี๋ยวคุณครูเนี่ยจะทำการอ่านให้นักเรียนฟังกันก่อนนะครับ ชื่อบทความของมันก็คือชื่อว่า Happy Valentine's Day. February 14th is the feast day of Saint Valentine. He lived in the 3rd century. People celebrate Valentine's Day on February 14th. They send greeting cards, candies, roses, or gifts to people they love. Katie got a Valentine's Day card with a big red heart on it and a teddy bear on Valentine's Day. เป็นไงบ้างครับกับบทความเรื่อง Valentine's Day ครับ เดี๋ยวต่อไปครูจะอ่านแล้วก็ให้นักเรียนอ่านตามครูทีละประโยคนะครับ Happy Valentine's Day. February 14th is the feast day of Saint Valentine. He lived in the 3rd century. People celebrate Valentine's Day on February 14th. They send greeting cards, candies, roses, or gifts to people they love. Katie got a Valentine's Day card with a big red heart on it and a teddy bear on Valentine's Day. Very good, students. ต่อไปนะครับเราก็จะมาร่วมกันแปลบทความนี้ด้วยกันนะครับ แต่ก่อนอื่นเราก็ควรจะรู้ใช่ไหมครับว่าบทความนี้มีอยู่ทั้งหมดกี่ประโยคครับ ซึ่งการที่เราจะสามารถรู้ได้ว่ามีกี่ประโยคนั้น เราก็ต้องนับตรงที่ไหนครับ ตรงที่จุด full stop ใช่ไหมครับ ว่ามันมีกี่ประโยคใช่ไหมครับ มาเริ่มกันเลยครับ
ประโยคแรกสิ้นสุดที่คำว่าอะไรครับคำว่า Valentine ใช่ไหมครับ และประโยคที่2เหรอครับ อยู่ที่คำว่า century ใช่ไหมครับ และประโยคที่3ล่ะอยู่ตรงไหนเอ่ย อยู่ตรงคำว่า 14 ใช่ไหมครับหาจุดสิ้นสุดของประโยคที่4ได้บ้าง หลังคำว่า love ใช่ไหมครับ แล้วจุดสุดท้ายคือคำว่า day นั่นเองนะครับ ดังนั้นเราก็รู้แล้วว่าบทความนี้มีอยู่ทั้งหมด 5 ประโยคนั่นเองครับ
เรามาเริ่มแปลที่ชื่อเรื่องกันเลยนะครับ Happy Valentine's Day ครับ แปลว่าอะไรเอ่ย แปลว่าสุขสันต์วันวาเลนไทน์นั่นเอง โอเค มาเริ่มที่ประโยคแรกกันเลยนะครับ เขาบอกว่า February 14th is the feast day of Saint Valentine. February 14th คือวันที่ 14 กุมภาพันธ์เนาะ เขาบอกว่าวันที่ 14 กุมภาพันธ์เนี่ยเป็นวันฉลองของ Saint Valentine Saint หมายถึงนักบุญหรือว่าบาทหลวงที่ชื่อว่าวาเลนไทน์นะครับ ก็คือวันวาเลนไทน์เนี่ยเป็นการเอาหยิบเอาชื่อของเขามาตั้งชื่อเป็นวันนะครับ เพื่อให้เกียรติเขานั่นเองนะครับ Century นะครับเขาเนี่ยมีชีวิตอยู่ในช่วงศตวรรษที่ 3 นะครับ อ่ะ ต่อไป People celebrate Valentine's Day on February 14th นะครับ ประโยคนี้แปลว่า ทุกๆคนเนี่ยเขาเฉลิมฉลองวันวาเลนไทน์วันที่ 14 นั่นเองนะครับ แล้วก็ประโยคต่อไปคือ They send greeting cards, candies, roses, or gifts to people they love. พวกเขาส่งมอบหรือว่าให้อะไรครับ greeting cards คือการ์ดอวยพร candies ลูกอมหรือลูกกวาดใช่ไหมครับ roses ดอกกุหลาบ gift ของขวัญให้กับใครครับ ให้กับผู้คนที่พวกเขารักนั่นเองนะครับ อ่ะ ไปดูกันที่ประโยคสุดท้ายกันก็คือ Katie got a Valentine's Day card with a big red heart on it and a teddy bear on Valentine's Day. เรามาสับประโยคกันดีกว่าครับ เอาอันแรกก่อนคือ Katie got a Valentine's Day card ก็คือ Katie เนี่ยได้รับอะไรครับ การ์ดวันวาเลนไทน์ with a big red heart on it การ์ดวันวาเลนไทน์มีอะไรบ้างครับ ก็คือมีหัวใจดวงใหญ่ๆเนี่ยอยู่บนไหนครับ อยู่บนการ์ดวันวาเลนไทน์นั่นเองนะครับ แล้วก็เขาบอกอะไรอีก and a teddy bear on Valentine's Day แล้วก็ตุ๊กตาหมีในวันวาเลนไทน์นั่นเองครับ เป็นไงบ้างครับกับบทความเรื่อง Happy Valentine's Day เดี๋ยวต่อไปครับคุณครูก็จะเล่าประวัติย่อๆเกี่ยวกับวันวาเลนไทน์เพิ่มเติมนะครับเผื่อนักเรียนจะอยากรู้แล้วก็จะได้รู้ว่าเอ๊ะมันมีที่มาที่ไปยังไงนะ ก็คือในสมัยก่อนเนี่ยกษัตริย์ของเมืองเมืองหนึ่งเขาชอบทำสงครามมากใช่ไหมครับ แต่ว่าประชาชนของเขาที่เป็นผู้ชายเนี่ยไม่ค่อยเข้าไปสงครามเลย เนื่องจากเขาจะต้องดูแลครอบครัวของเขา ดังนั้นเขาก็เลยจัดห้ามให้มีพิธีแต่งงานเลยในเมืองของเขา ทีนี้ก็จะมีนักบุญคนหนึ่งชื่อว่า วาเลนไทน์เขาก็มาแอบจัดพิธีแต่งงานให้กับประชาชนใช่ไหมครับ ทีนี้กษัตริย์เนี่ยก็มารู้ พอมารู้เสร็จปุ๊บเขาก็จับตัววาเลนไทน์ไปทำให้ประชาชนเนี่ยไม่พอใจกันใช่ไหมครับ ก็ผ่านไปผ่านมาก็ถึงเวลาที่วาเลนไทน์จะต้องถูกประหาร พอวาเลนไทน์ถูกประหารเนี่ยประชาชนก็เสียใจมากใช่ไหมครับ ดังนั้นเนี่ยเขาก็เลยประชาชนก็เลยแต่งตั้งให้วันที่ 14 กุมภาพันธ์เป็นวันแห่งความรัก แล้วก็ใช้ชื่อของนักบุญที่ชื่อวาเลนไทน์เนี่ยมาเป็นการให้เกียรติให้กับนักบุญคนนี้นะครับ เป็นไงกันบ้างครับกับประวัติโดยย่อของวันวาเลนไทน์ทีนี้เราก็จะรู้เลยว่าวันวาเลนไทน์นั้นมีที่มาที่ไปอย่างไรนะครับ ต่อไปนะครับคุณครูก็จะมอบหมายงานให้กับนักเรียนนะครับ ซึ่งเป็นงานที่ต้องใช้ศิลปะร่วมด้วยนะครับสำหรับ direction นะครับ หรือว่าคำสั่งก็คือจะให้นักเรียนเนี่ย draw the Valentine's card and write นะครับ ซึ่งก็คือจะให้นักเรียนวาดรูปและก็เขียนนะครับ ซึ่งเดี๋ยวคุณครูจะอธิบายนะครับว่าต้องทำยังไงบ้าง ให้นักเรียนเนี่ยเตรียมกระดาษ A4 มา 1 แผ่นนะครับ ให้นักเรียนพับกระดาษ A4 นะครับ แล้วก็ตัดให้ได้มีลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็ทำเป็นการ์ดวันวาเลนไทน์ของนักเรียนนะครับ ซึ่งครูเนี่ยก็ได้เตรียมตัวอย่างของการ์ดวันวาเลนไทน์มา 2ฉบับนะครับ แล้วก็ให้keyword หรือว่าคำที่นักเรียนจะต้องใส่ลงไปในการ์ดวาเลนไทน์อยู่ 3 คำนะครับ ก็คือคำว่า be my Valentine นะครับ แล้วก็ Happy V Day นะครับ ซึ่งเป็นตัวย่อของ Valentine นะครับ แล้วก็อีกอันหนึงก็คือ Happy Valentine's Day นั่นเองครับสำหรับครูในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับ That's all for today. See you again next time. Bye bye.